สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเตียงให้พี่ผักหวานกันนะคะ ซึ่งจะมีเตียงนอน หมอน ผ้าห่ม แล้วก็ฟูกที่นอนด้วยนะคะ จะเริ่มจากการทำเตียงนอนก่อนอันดับแรกนะคะ โดยการเตรียมไม้มาตัดเป็นชิ้นๆ ให้น้องๆเอาตุ๊กตาของตัวเองนะคะ มาทาบกับไม้ แล้วก็ให้เตียงของเรามีความยาวเกินกว่าตัวตุ๊กตาของเรานิดหน่อยนะคะ เมื่อเราวัดขนาดได้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำคัตเตอร์อันใหญ่มาตัดลงบนเนื้อไม้ให้เป็นชิ้นๆนะคะ จะเห็นว่าเนื้อไม้ยังมีสีที่ไม่สวยนะคะ เราก็ใช้กระดาษทรายขัดตกแต่งให้ดูสวยงามขึ้นค่ะ ให้นำกาวมาทาไม้เพื่อประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะคะ ตรงตัวคานของเตียงเราก็ใช้ไม้ไอติมนะคะ มาตัดให้ได้ตามขนาดความกว้างของเตียง เสร็จแล้วก็ใช้กาวแปะลงไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทำฟูกที่นอนนะคะ เราจะใช้ฟองน้ำแผ่นบางยาวๆ มาตัดให้ได้ตามขนาดของเตียง ให้นำเศษผ้ามาห่อฟองน้ำนะคะ ใครจะใช้สีอะไรก็ได้ แต่ป้าขอเลือกใช้สีขาวนะคะ เวลาที่เราติดกาวก็พยายามดึงผ้าให้ตึงนะคะ ที่นอนจะได้ดูเรียบสวยงามค่ะ ผ้าปูที่นอนเราก็ใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งเอามาทาบกับตัวฟูกที่นอน เสร็จแล้วก็ตัดขอบให้มันมีความกว้างกว่าตัวฟูก ให้เหลือขอบประมาณสัก นิ้วครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ติดกาวตามขอบค่ะ ส่วนตรงมุมก็ให้พับมุมก่อนแล้วก็ค่อยติดกาวค่ะ ชิ้นต่อไปที่จะทำก็คือผ้าห่มนะคะ นำผ้าที่เราจะใช้ทำเป็นผ้าห่มให้เอามาทาบกับเตียง เสร็จแล้วก็เอาปากกาสำหรับเขียนผ้ามาร์กไว้ตามจุด เสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นให้พอดีตามที่เราวัดไว้ นำผ้าชิ้นแรกมาประกบกับชิ้นที่2โดยให้หันด้านถูกเข้าหากันนะคะ ผ้าห่มผืนนี้จะมี2ด้านนะคะ ป้าก็เลยใช้ผ้า2สี แต่ถ้าเด็กๆมีผ้าแค่สีเดียวลายเดียวก็ใช้ สีเดียวลายเดียวก็ได้ค่ะ เวลาตัดผ้าก็อย่าลืมเหลือชายผ้าไว้สำหรับเย็บด้วยนะคะ นำผ้าทั้งหมดมาทาบกับแผ่นใยโพลีเอสเตอร์ แผ่นใยโพลีเอสเตอร์นี้ก็เหลือมาจากการทำกระเป๋าของป้านะคะ แต่ส่วนเด็กๆถ้าไม่มีแผ่นใยก็อาจจะใช้สำลีแบบแผ่น เอามาตัดให้ได้ขนาดตาม ผืนผ้าของเรา หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดตามขอบผ้าเพื่อไม่ให้ผืนผ้ามันแยกออกจากกันเวลาที่เราเย็บนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเย็บแล้วนะคะ แต่รับรองว่าไม่ยากค่ะ เด็กๆลองทำตามดูนะคะ จะสอนตั้งแต่การมัดปมด้ายเลยนะคะ ให้ใช้ปลายด้ายมาวางไว้บนนิ้วชี้ เสร็จแล้วก็เอาเข็มทาบลงไป แล้วก็ใช้ด้ายพันสัก 4-5 รอบ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เท่านี้ก็ได้ปมด้ายแล้วค่ะ ลงมือเย็บผ้าได้เลยนะคะ โดยการที่แทงเข็มลงไปในเนื้อผ้า แทงลงไป เสร็จแล้วก็แทงขึ้น แทงลง พยายามให้ความถี่ของมัน อยู่ในระยะที่เท่าๆกันนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีจักรก็ใช้จักรเย็บได้ค่ะ ที่ป้าเย็บด้วยมือก็เพื่อจะให้เด็กๆได้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมีจักร เราก็สามารถเย็บชิ้นงานออกมาได้ด้วยมือของเราเองได้เหมือนกันค่ะ เพราะป้าเชื่อว่าต้องมีคนบ่นแน่ๆเลยว่าบ้านหนูไม่มีจักร หรือว่าหนูเย็บผ้าไม่เป็น เราไม่จำเป็นต้องมีจักร แล้วก็ถ้าใครเย็บไม่เป็นป้าก็สอนตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะ เด็กๆลองฝึกดูค่ะ ระวังจะเย็บเพลินจนปิดหมดทุกด้านนะคะ ให้เว้นช่อง เหลือไว้สักนิดนึง เพื่อไว้กลับด้านผ้าออกมานะคะ การมัดปมด้ายตอนที่เราเสร็จชิ้นงานนะคะ ก็จิ้มเข็มลงไป แล้วเอาด้ายวนกับตัวเข็ม แล้วก็ดึงเข็มขึ้นมานะคะ เท่านี้เราก็ได้ปมด้ายแล้วนะคะ ถ้ามันยังไม่แน่นก็ให้ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ แต่ถ้าแน่นดีแล้วก็เท่านี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เล็มขอบผ้าให้เหลือ ขอบออกมาจากเส้นด้ายที่เราเย็บตะกี้ประมาณแค่ครึ่งเซนก็พอนะคะ ใช้กรรไกรเล็มใยโพลีเอสเตอร์ให้แนบติดกับแนวที่เราเย็บไว้ตะกี้นะคะ ตัดมุมผ้าทุกมุมนะคะ เพื่อเวลาที่เรากลับด้านผ้าแล้ว ตรงมุมผ้าก็จะได้สวยงามค่ะ ส่วนตรงช่องที่เรากลับด้านผ้าตะกี้นะคะ เราก็สอยปิดค่ะ วิธีการสอยก็ดูตามเลยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ผ้าห่มสวยๆแล้วนะคะ ชิ้นต่อไปเราก็จะมาทำหมอนให้ตุ๊กตาของเราค่ะ ให้นำผ้าที่เราจะทำเป็นหมอนนะคะ ลองมาทาบกับเตียงดูว่าตัวหมอนของเราจะขนาดไหน แล้วก็ใช้ปากกาเขียนผ้า ขีดลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีปากกาเขียนผ้าก็ใช้ดินสอก็ได้นะคะ จากนั้นก็เย็บเหมือนเดิมค่ะ แล้วอย่าลืมเหลือช่องสำหรับกลับด้านผ้าด้วยนะคะ ตรงมุมเราก็ใช้ปลายกรรไกรจิ้มลงไปให้มุมมันออกมานะคะ มีใครทายถูกบ้างว่านี่คืออะไร มันคือขาตุ๊กตาที่ป้าทำไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่ามันยังมีประโยชน์อยู่คือมีใยโพลีเอสเตอร์อยู่ข้างในป้าก็ใช้ใยโพลีเอสเตอร์ที่เหลือเนี่ยแหละค่ะ เอามาทำเป็นไส้หมอนของเรา ถ้าใครไม่มีใยโพลีเอสเตอร์ อาจใช้สำลีมายัดทำเป็นไส้หมอนได้นะคะ เวลาที่ป้าทำงานทุกชิ้นก็จะตื่นเต้นกับงานทุกชิ้นนะคะ เพราะแต่ละชิ้นนั้นก็คือเพิ่งทำขึ้นมาแล้วก็อัดคลิปเลยค่ะ จะสวยหรือว่าไม่สวยจะสำเร็จหรือเปล่าก็ได้เห็นพร้อมๆกันนี้แหละค่ะ พอเสร็จแล้วก็สอยปิดช่องให้เรียบร้อยนะคะ ชิ้นต่อไปเราก็จะทำปลอกหมอนนะคะ ให้นำหมอนมาทาบกับผ้า เสร็จแล้วก็ให้ใช้กรรไกรตัดผ้าให้ได้ตามขนาดของหมอนที่เราวัดไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ลงมือเย็บให้เรียบร้อยค่ะ ตัดขอบผ้าให้ห่างจากรอยเย็บประมาณครึ่งเซนค่ะ เท่านี้ก็จบงานเตียงนอนหมอนผ้าห่มของเราแล้วนะคะ มาลองจัดเตียงกันดูค่ะ ว่าจะพอดีไหม อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย